ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสาธารณะ
โคกหนองนา
ไม่ใช่สวนสาธารณะหล่มเก่า
เอาเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลมแรงมาก
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ลมแรงถึงขั้นล้อหมุนน่ะ เฮ้ย
ล้อเป็นสีเลยนะ
หมุนอย่างแรงด้วยอะ ลมแรงจริงๆ ทุกคนดูใบไม้ดิ เอาทุกคนดูผมพี่มังกรดิ อ่ะเอาแค่นั้นว่าลมมันแรงจริงนะ แต่แบบล้อล้อหมุนอะเนี่ย เออ ปล่อยมือหน่อย โอ้โหปล่อยมือเลย
ฮะ โอเค
อ่าครับพี่มังกรปล่อยมือมาแล้วปัน เอาเอาเอาทำไมตัวบิดตัวเบี้ยว <laughs> เฮ้ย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 เออไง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  จืดเนี่ยไป ยาวๆเลยครับ เอ้ยเอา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  ตืดตืดตืด เอาซิกแซกเอาซิกแซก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  ซิกแซกได้ไหมเอาลองดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย ล้มนะ เอาเอาเอาปล่อยมา เฮ้ยยืนปล่อยมือครับ เอายาวๆดิยาวๆดินานๆดิ นานๆนานๆนานๆเฮ้ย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 
ว้า
เข้าป่าเข้าป่าเฮ้ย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  จะไปไหนอุดสูสูสูทำอะไร เฮ้ย สบายเลยชิวๆเลยพักผ่อนวันหยุดนะคะ เออ ไป ต่อเลย ไปแล้วไปแล้วอืมทุกคน ไปนู่นละ ปล่อยมือมาแล้วเฮ้ยทรงตัวดิเฮ้ยบังคับได้ไหมบังคับแบบไม่ให้มันเข้าป่า
แบบ
ได้ไหม
แบบ
เฮ้ย เอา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 พี่ มาครับเฮ้ยรถมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ จืด เฮ้ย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 ทำอะไรเช็คเสียงเหรอเช็คเสียงเหรอเช็คเสียงเหรอ เฮ้ย นี่นี่นี่
ถึงล้อหลังจะหยุดแต่ดูแล้วน่ะ
นี่ ล้อหน้าไม่หยุดครับแสดงว่าล้อหลังมีการเบียดเฟียดฝืด โอ้นี่ล้อมันเบียดตรงนี้นี่เองพี่
จริงเหรอ
ไปแล้วค่ะทุกคน พักเหนื่อยไม่ได้เลยทั้งๆที่วันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนแต่แบบคืออยากมาปั่นอยากชวนแม่ออกมาทุกคนก็เลยแบบเอ้ยต้องพามาแล้วก็เลยเออมาที่นี่แล้วเห็นว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะคะนางก็เลยไปดูว่า เออจริงไหมนะคะเออจริงๆว่างั้นนะ อยู่อาคารนะคะกล้องวงจรปิดก็ เพื่อความปลอดภัยเนาะก็จะประมาณนี้ บรรยากาศนะคะรอบๆข้างๆก็จะมี อ่าลานให้วิ่งนะคะลานสีเขียวให้วิ่ง มาแล้วมาแล้วทุกคนทุกคนปล่อยมือมาแล้ว ปล่อยมือมาแล้วปล่อยมือมาแล้ว มามาเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
มันต้องจอดไว้ตรงร่มๆ ไม่ร่มละ
<laughs> มันต้องจอดไว้ตรงร่มๆดูร่มดิดูร่มจักรยานพี่มังกรดิ คือแบบ คือแบบร่มน้อยๆบางๆ <laughs> ก็คือเอารถไปจอด
ช่างมันเถอะ
กางเกงทำไมไม่มัดเชือกอะลูก นั่งสบายเลยลมแรงนะคะทุกคนได้ยินเสียงลมกันไหม ลมค่อนข้างแรงดูผมพี่มังดิ ผมปลิวอะ
เป็นตัวอย่าง
ตอนนี้พี่มังกรนะครับจะสอนแม่ติ๊กยกล้อนะครับทุกคน
ถ้าปั่นอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้มันก็อย่างนี้มันก็ยกไม่ขึ้น
เออมันต้องยกยังไงมันต้องยกไง
มันต้องใช้เท้าปั่น
เหรอ
เนี่ย
อ๋อ
ใช้เท้าปั่นแล้วมันสามารถจะยกได้ง่ายดูนะ
อ่ะอ่ะดูดู
ดูขาตรงนี้นะ
โอเค อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
เออไปแล้วต่อเลยยาวๆเลยทุกคนเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วพี่มัง โชว์แม่ตลอดเลยพยายามฝึกให้แม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่รถจักรยานพี่มังคือคันเล็กก็จริงแต่แบบ มันหนักอ่ะ มันยกยากอ่ะทุกคนแต่พี่มังก็คือยกได้นะคะ นู่นนู่น เออเมื่อวานเราไลฟ์สดน้องเขาบอกว่าให้สอนยกล้อหน่อยพี่มังกร
อุ้ยบึ้ม
โอ้เกิ
ยกล้อแล้ว
น จังหวะจังหวะเอ้ย
ยกล้อแล้ว
มันจะเกินไปแล้วยกล้อแล้วเหนื่อยแล้วค่ะพี่มังเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วอะแนะนำน้องๆหน่อยว่าไง ถ้าใครคืออยากจะ
ที่อยากจะมาปั่นที่นี่อากาศถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ว่า คือมีลมพัดตลอดอะมันช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วมันอ่างมันเย็นมาก แบบว่า healthy ดี ถ้าใครอยากมาก็มาที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วพิมพ์ใน Google ว่าสวนสาธารณะสวนสาธารณะหล่มเก่า
อืม
แล้วก็สามารถมาปั่นตามที่มอนได้ แต่ว่าถ้าใครอยากอีก แต่ว่ามันมีอีกที่หนึ่งที่มันดีมากก็คือ หนองแค สวนสาธารณะหล่มสักนะครับทุกคนสามารถมา ท่องเที่ยวที่ประประเทศเพชรบูรณ์เราได้นะครับ
<laughs> ประเทศเพชรบูรณ์
เอ้ย จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราได้นะครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ โอเค
ยินดีมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพรรณทิวาด้วยนะครับ สวัสดีครับ